นิทานเรื่องราชสีห์กับหนู ในป่าลึกแห่งหนึ่ง มีราชสีห์ผู้ยิ่งใหญ่ครองความเป็นเจ้าแห่งสัตว์ทั้งปวง วันหนึ่งหลังจากที่ราชสีห์ออกล่าสัตว์และกินอิ่มหนำแล้ว มันก็ได้นอนพักผ่อนใต้ต้นไม้ใหญ่ ขณะนั้นเองมีหนูตัวเล็กๆ วิ่งผ่านและไปเล่นบนตัวราชสีห์ทำให้ราชสีห์ตื่นขึ้นด้วยความโมโห
ข้าจะกินเจ้า
มันจับหนูตัวน้อยไว้และคิดจะกินหนูเสีย แต่หนูร้องขอชีวิตและสัญญาว่าจะตอบแทนบุญคุณในวันหนึ่ง ราชสีห์หัวเราะเยาะเย้ยกับคำพูดของหนู แต่ก็ปล่อยหนูไป ไม่นานหลังจากนั้น ราชสีห์ตกเป็นเหยื่อของตาข่ายที่นายพรานดักไว้ มันคำรามร้องขอความช่วยเหลือ
ช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยข้าด้วย
หนูตัวเล็กที่เคยได้รับการช่วยชีวิตก็รีบมากัดเชือกจนขาด ช่วยราชสีห์ให้หลุดพ้นจากตาข่ายได้ ราชสีห์จึงได้เรียนรู้ว่าความเมตตาที่มอบให้ผู้อื่นนั้นอาจกลับมาช่วยเหลือเราในยามที่ไม่คาดคิด และไม่ควรดูถูกคนที่ดูเหมือนจะไร้ความสำคัญเพียงเพราะขนาดหรือสถานะของเขา